ครับท่านผู้ชม ผมก็มาฮอดอ่างดอกกายนะครับ อ่างดอกกายนะครับเราจะพาไปเบิ่งทิววิวทิวทัศน์นะครับ วันนี้แซม ซาวด์พามาเบิ่งชมอ่างดอกกายว่า มันเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่าที่ตกเบ็ดตกปลานะครับก็สิพาไปเบิ่งนะครับ มันเป็นทิวทัศน์นะครับพาไปเบิ่งนะครับงามสวยงามมากนะครับ พาไปเบิ่งนะครับ เป็นที่ สวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างล่างนะครับพาไปเบิ่งข้างล่างเนาะเป็นเอิ้นต้นไฟนะครับเอิ้นต้นไฟ นี่เขามาขุด ดูดบ่อทรายดูดทรายไปขายนะครับแต่เป็น เรื่องของชลประทานนะครับชุมชนเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ไปจังหวัดแล้วพี่น้อง พาลงไปเบิ่งนะครับ มันเป็นน่าเที่ยวนะชื่นชมปลาตกเป็ดตกปลานะครับ นักประดาน้ำ ใส่เบ็ดใส่หม้องนะครับ กุบกระต้อมกันจับ ใส่หม้องนะครับ เจ้าก็เป็นวิธีการหาอยากหากินเนาะ มองมีเรือนะครับ มาปลูกกระตอกกระหนำอยู่นอนแล้วก็หาปลาหากุ้งนะครับสอดกุ้งกิน เป็นวิถี ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านโอ้น้ำลงหลายพี่น้องเอ้ย น้ำลงมากเลยโอ้ต้นคอยก็จะเอาดูดลงนะครับเนาะ รถจักรลงหอดพอหอดเนาะพี่น้องก็ลงไปเบิ่งนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ น้ำลงหลายนะครับพี่น้อง น้ำลงแห้ง ว่าไปถามเบิ่งนะครับว่าเขาเจ้าได้ ปลาบ่เนี่ยตอแค้นนะครับตอตะเคียน วันนี้ก็น้ำลงมากเลยนะครับ ก็ลงไปเบิ่งครับ ทางจะลำบากนิดหน่อยพี่น้อง ดินทรายเนาะ อึ๊บอึ๊บ <laughs> มีปลาขายป่ะครับ ฮะ รถคันนี้เมื่อกี้เนี่ย โอ้ย ปลาขาวปลาเนี่ยนะ เอาไปก้อยอะ ซื้อปลาไปก้อย ฝนตก ก็สิหยุดการถ่ายทำจักหน่อยนะครับ ฟ้าฮ้อง ฟังฝนฟังทั้งไอ้กก ต้นสนนะครับ ต้นสนฝั่งนั้นเนาะ ต้นสนนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งว่า คนหลายบ่นะครับ บ้านก็คนหลายนะครับ มีคนลงมองไว้ไปซื้อปลาพี่น้อง ซื้อปลาไปก้อย น้ำลงแฮงพี่น้อง ใส่ข่ายใส่หยังก็บ่ค่อยได้กินหรอก แก่ครับ อยู่ท่ามกลางอ่างดอกกายนะครับ อ่างดอกกาย พามาเบิ่งวิวทิวทัศน์ แล้วผมจะพาไปเบิ่งอีกทางหางนะครับ ทางหางว่าด้านโน้นนะครับ ด้านเนาะ ว่าเขาเจ้าสิได้ปลาบ่เนาะ ลงไปซื้อปลาเขาเจ้าเนาะ ไปก้อยเนาะพี่น้อง ไปซื้อปลาเขาเจ้าไปก้อย สิพาไปเบิ่งอีกนะครับ โอ้ โอเค โอเค เอาหาเลขสดๆ
นี่สดๆ นะ แข็งก็เลย
เออ เออ แล้วไปสับ
ตัวงาม
โอ้ ได้เยอะนะครับ
นี่ คันว่าเอาไปกินได้อยู่ ได้ไปกินได้อยู่ ถ้าว่าเอาไปขายไป 10 โลนี่บ่ได้
บ่จะไปก้อย ได้หลาย ได้หลาย นี่ลงข่ายป่ะครับนี่
ข่าย
โอ้
นี่ผม
ครับ ก็ได้ปลาไปก้อยแล้วพี่น้อง สมความตั้งใจ ไปก้อยสู่กิน ก้อยแซ่บๆ ขยำขยำโป่งๆ นะครับพี่น้อง
โลกว่า เอา 60 บาทพอแล้ว
ครับ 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 จากที่เราขึ้นมานะครับ ลงไปว่าหันตะกี้ครับ ครับ ซูมกล้องให้เบิ่งครับ ขึ้นมาก็สูงเติบครับพี่น้อง สูงเติบ ไกลเติบนะครับ ครับ อ่างดอกกายน้ำบกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมเดินทางกลับนะครับพี่น้อง เดินทางกลับ กับเบิ่งชมวิวไปเรื่อยๆ นะครับ ณ ที่อ่างดอกกายนะครับ อ่างดอกกายน้ำลดมากๆ เลยนะครับ ใส่ข่ายใส่มอง <laughs> ครับ บกแล้วพี่น้อง ไปตลาดได้ไหวนะครับ ช่วงนี้ตลาดได้ไหวนะครับเนาะ เอาเดินทางนะครับ เดินทาง เดินทางนะครับ ไปยังอีกไกลนะครับ ทางก็บ่ค่อยดีนะครับ ก็มีบ่อทราย เขาเจ้าทรายมาใส่นะครับ เดินทางกลับนะครับ